To look for your memory.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพจ Corolla Cross บี เค เค Loft นะครับ วันนี้เราก็มาส่งมอบรถนะครับ เป็น Corolla Cross สีขาวมุกนะครับ ตัวท็อปเลย นี่กำลังอธิบายให้ลูกค้านะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากครอบครอง Corolla Cross นะครับ ทางเพจเรายินดีต้อนรับเลยนะครับ ทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าตามมาจากเพจนะครับ เป็นพี่นกนะครับ พี่นกตามมาจากโคราชเลย ส่องเข้ามาดูในเพจเราแล้วก็แจ้งถามว่ามีรถพร้อมส่งเลยไหม ทางเราก็รีบเร่งหารถให้เลยครับ เดี๋ยวแนะนำการเตะเปิดประตูท้ายนะครับ นี่ เตะทีเดียวเปิดได้เลย ต้องเตะระหว่างตัว C กับตัว R นะครับ นี่เตะปิโชว์ไปอีกหนึ่งที สุดยอด เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ